ศีลห้าสำคัญมากนะ ถ้าเรารักษาศีลห้าไว้กุศลของเราจะเจริญ ไม่ใช่แค่ได้บุญ แต่มันถึงขั้นเป็นกุศลเลย บุญจะพาเราเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิที่ดี กุศลจะพาเราไปมรรคผลนิพพานได้ ในกุศลกรรมบท10 ข้อเป็นเรื่องของศีลทั้ง7 ข้อ ศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3 3ข้อแล้ว ศีลข้อ4นะ แยกย่อยออกเป็นสี่อย่าง ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ รวมทั้งไม่ฆ่าสัตว์ไม่ประพฤติลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามเนี่ยรวมแล้ว7 ข้อแล้ว อีก3 ข้อ เป็นกุศลชั้นสูงนะต้องฝึกจิตฝึกใจแล้ว เป็นเรื่องของสมาธิเรื่องของปัญญา คือ เอาชนะ ราคะโทสะโมหะ โดยเฉพาะโมหะ เป็นกิเลสตัวพ่อตัวแม่ ไม่มีโมหะตัวเดียวราคะโทสะไม่มีหรอก นี่เราเรียนนะเราก็ต้องค่อยๆคืบคลานไปข้างหน้า ตั้งใจรักษาศีลไว้ก่อน รักษาให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ศีลข้อที่รักษายากก็ข้อ4นั่นแหละ รักษาลำบาก ท่านเลยแยกย่อยเอาไว้เยอะเลยแยกทั้ง4 ข้อ